หลายวันใช้เวลาแบบเป็นเดือนนะ ตอนนั้นเซลล์ก็คือเหงื่อตกอะคุณไอตาขับรถครั้งแรกเลยครับอ๋อใช่ค่ะ <laughs> คุณเจรถ
<laughs>
Yeah พูดภาษาไทย โอเค เอาชื่อไทยเลยทีนี้ รถใหม่ก็เห่อกันทั้งบ้านนิดนึงนะคะ ขอพื้นที่ในการเห่อนิดนึงนะคะ คุยกับโทเบียสแล้วได้ชื่อแล้วนะ ชื่อน้อง Let's go. If you wanna be loved, just be yourself. ทุกคนหลังจากที่เราวอลแวร์เรื่องรถกันมานานมาก ไปดูมาหลายรุ่น หลายวันใช้เวลาแบบเป็นเดือนนะ น่าจะ2-3เดือนที่ตาตัดสินใจเรื่องรถว่าแบบจะซื้ออะไรยังไงดี วันนี้นะคะ น้องก็ยังไม่มีชื่อเลยอ่ะ We don't have the name for the car yet.
Yes.
We will have to name the car today. วันนี้เนี่ยน้องคนใหม่เรียกว่าน้องคนใหม่ละกันนะคะ มาถึงหน้าบ้านเราแล้ว เย้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในที่สุดเราได้รุ่นไหนน้องหน้าตาเป็นยังไงข้างนอกข้างในเรามาเห่อรถวันแรกกันดีกว่าค่ะ เย้
Oh.
เพิ่งเคยมีรถมาส่งหน้าบ้านครั้งแรก
Oh, wow. That's cool.
เพิ่งเคยมีรถมาส่งหน้าบ้านครั้งแรกทุกคน ตอนที่ซื้อรถคันแรกคือไปรับที่โชว์รูมแล้วก็ขับรถจริง ๆ ครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกหลังจากเรียนขับรถได้ใบขับขี่มา ตอนนั้นเซลล์ก็คือเหงื่อตกอะคุณไอตาขับรถครั้งแรกเลยครับอ๋อใช่ค่ะ <laughs> เงินมีค่ะ แต่ไม่มีประสบการณ์ <laughs>
Ooh.
ชื่อน้องอะไรดี
<laughs>
ยังไม่มีชื่อเลยอ่ะ คันสีแดงชื่อน้องรูบี้ คันนี้เป็นคันสีเทา บอกโทเบียสว่าให้ชื่อน้องเกรวี่แต่โทเบียสไม่ชอบอ่ะ
No, my shop.
ไม่ชอบอ่ะ <laughs>
Gravy. What the hell?
Gravy is cute.
That's like a sauce.
It's a boy. This one is a boy. อ๋อ อันนี้อะไรคะกุญแจ โอ้
Oh.
กุญแจรถ
<laughs>
สวยมาก เดี๋ยวให้เขาจัดโบเราจะไปถ่ายรูปตามภาษาคนเห่อรถใหม่ We gonna ถ่ายรูป baby.
Mm.
You know what ถ่ายรูป is?
Yes, of course.
โอเคจ้ะถอยลงถอยออกมาเลย
Hey, do you hear the sound?
Yes, I heard the sound.
It makes a sound so that you know it's moving backwards.
พอละ จ้ะ Like orchestra music sound to let you know that the car is moving.
Yeah. Yes, because otherwise you couldn't hear that it's coming.
It would be really funny if they use the screaming sound <laughs> when the car is moving.
<laughs> Like, or the truck sound. Dude, dude, dude.
Dude, dude.
<laughs>
Okay, we're gonna take some picture.
All right, let's go.
อุ้ย I must not make any scratch.
ว้าว น้องเทา น้องเทาเทาเทา is gray in Thai.
Yes.
โอ้ รถผู้บริหาร
<laughs>
เนี่ยเท่ไหม
Good. Good.
ดูดี
Duty.
ดูดี CEO company. So I can tag my friends in the car and go around Bangkok.
What?
<laughs> เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูค่ะ ว่ารถคันนี้มันลองใช้จริงแล้วมันจะแจ่มยังไงบ้าง ไป นี่ เราลองเอารถใหม่มาขับกันเลย
แล้วคนข้างหลังก็หัวปักหัวปัก
มันทำไม มันทำไม
คือเรา ไม่ได้นึกถึงว่ามันจะกระเด้งขนาดนั้น
ขับรถใหม่พูดใหญ่เลย <laughs> แซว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 
อ่า โม โม
ชอบไหมแม่
ชอบชอบมาก <laughs>
นี่เป็นไง นั่งสบายไหม
อ่านั่งสบายมากบอกโอ้โห
โอ้ยเป็นคุณนายเลยอ่ะ
นอนได้เลยเบาะเนี่ย
บอกเขาปรับนอนได้นะ ไหนลองปรับนอน โอ้ยจออยู่ตรงนู้นอีก
ไม่เป็นนี่
อยู่ไกลหนูจะช่วยปรับ
เอาไว้ก่อนปรับไม่เป็น
เดี๋ยวค่อยอวด นี่ Don't show your face. <laughs> อยากจะอวดนี่นะคะ เขามีซันรูฟถึงแม้ว่าข้างนอกเมฆจะดำก็เหอะ นี่ อุ้ยแอบเปิดดีกว่า ลืมแล้วว่าเปิดตรงไหน อ๋อ นี่ไง นี่ไง ใช่ไหม ลองกดไปก่อน อ้าว ไม่ใช่ อันนั้นปิด เปิดม่านให้สุด นี่ โอ้โห แสงสาดเข้ามาเลยจ้า แต่เสียงดัง <laughs> อยู่บนถนนเส้นหลักเสียงดังนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเราลองปิดก่อน เขาก็จะปิดชุบเข้ามา อันนี้ก็คือเปิดเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นเปิดแค่แบบแง้ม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 ให้อากาศเข้านิดหน่อยแบบนี้นะคะ นี่เป็นไง ยังไม่มีชื่อเลย ทุกคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้น้องสีเทาคนนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เอาชื่อที่ฝรั่งเรียกได้ด้วยนะถ้าชื่อไทยยากมากโทเวียเรียกไม่ได้อะใช่ไหม
อ่า
baby? We need a ฝรั่ง name for this car.
Oh,
If it's Thai name, are you gonna be able to call the Thai name?
of course.
Yeah,
Of course.
because you คนไทย
พูดภาษาไทย
พูดภาษาไทย โอเค เอาชื่อไทยเลยทีนี้ เอาชื่อไทยก็ได้นะคะ คอมเมนต์บอกกันมา
เป็นแบบทันสมัยหรือวินเทจ
เอาชื่อทันสมัย โอ้โห รถไฟฟ้า 100%เราก็ต้องชื่อทันสมัยจะมาแบบว่าสมศรีสมปองไม่ได้นะ
ไปนั่งแล้วมันอะไร
นี่ค่ะทุกคน
ไอ MMG
อย่างเงี้ย
จอนี่
ของพิคัพอ่ะเขากว้าง
สไลด์ แล้วก็ควบคุมทุกอย่างได้ด้วยจอ แต่ตอนนี้ควบคุมไม่ได้เพราะอะไร
เขากว้าง
เพราะเล็บยาวค่ะ เป็นอุปสรรคต่อการใช้งานสุดๆ เล็บเลิฟเนี่ยวุ่นวายไปหมดเนี่ย สามารถแบบอยากจะเปิดซันรูฟเราก็กดตรงนี้ได้ แต่ว่าเราไม่เปิดหรอก อ้าว เราเปิดไปแล้วค่ะ นู่น เปิดช่องนู้นอ้าย อ๋อกดปิด นี่นะหนูกดเอง หนูกดเองนี่ไง ปิดละ ปิดละ เรียบร้อยคุณทเวียสของเราได้ทดลองขับรถคันนี้แล้ว คุณทเวียสก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่จะขับรถคันนี้ให้ดิฉัน ชอบไหม
ไปที่ไหน
ไปสนามบินค่ะ
ไปเลย
สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ นั่งข้างหลังเป็นไงอาพจน์
ข้างหลังก็ยังโอเคอยู่
เนาะข้างหลังก็ดีนะกว้างขวาง
อ๋อเดี๋ยวนี้พรมเช็ดเท้าให้เป็นอย่างนี้ดีเนาะ
ใช่ นี่เราได้พรมด้วยนะคะ
ได้พรมไว้นี่มาชั้นหนึ่งเพราะถ้าเป็นสักหลาดแล้วก็โอ้โหเนาะฝุ่นด้วย
เดี๋ยวมันเลอะแล้วมันก็เลอะเลย รถใหม่ก็เห่อกันทั้งบ้านนิดนึงนะคะขอพื้นที่ในการเห่อนิดนึงนะคะ
อ่าเออทางบ้านนะ
ไม่เคยซื้อรถแพงมันก็อย่างนี้แหละค่ะ <laughs> มันก็จะโหวกเวกกันนิดนึง <laughs> You have to control the steering wheel, but the speed is steady.
มี
Yeah.
This is the cruise control.
It doesn't have the steering assist.
No, it doesn't. มันไม่มีช่วยบังคับพวงมาลัยให้ใช่ไหมคะ
ไม่มี
No, it doesn't have it.
Okay.
แต่ถ้าเกิดใช้ในส่วนนี้ใช้เปิด Assist Mode อะค่ะ ก็จะช่วยประคองให้รถ
So right now she's turned the assist mode on, so it's keep the car in the lane.
Okay.
นี่ทุกคนซื้อรถเท่าไหนก็ไปไกลได้เท่านี้ เพราะบ้านเรารถติด <laughs> เราลองปรับนอนดูนะคะทุกคน ก็ คือปรับเอนได้แบบ
Okay, now never mind.
สบายมาก ขาก็คือยาวได้สุดๆ ปรับจากตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ นี่ เขาบอกว่าเรากดเหยียดเต็มที่แล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ เผื่อแบบว่านั่งยาวๆ อยากสบาย แต่ถ้าแบบอยากแบบอ่ะพอขึ้นมาไม่ต้องกดจอกดปุ่มนี้ นี่เขาก็จะปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มหดคืนให้อยู่ในท่าปกติ เบาะเราก็เลื่อนหน้าหลังซ้ายขวาได้ด้วยนะ นี่อันนี้เลื่อนกำลังเลื่อนไปทางซ้าย ก็จะได้ช่องตรงนี้เยอะหน่อย แต่ถ้าเราเลื่อนชิดกันก็ได้ เผื่อว่าคิดถึงกันก็เลื่อนใกล้ๆชิดกันไม่ใช่เลื่อนได้แค่หน้าหลังนะคะ ซ้ายขวาก็เลื่อนได้ อีกหน่อยก็คงเลื่อนขึ้นลงได้ไปนั่งบนหลังคาได้เลย
สไลด์ขึ้นไป
สไลด์ขึ้นมาดูวิวเหรอ สไลด์มาตรงกลางแล้วก็เอาหัวแหย่ขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
แย่ไป
<laughs> ในอนาคตก็อาจจะเป็นได้นะ <laughs> ขึ้นรถค่ะ นี่นะคะ เมื่อกี้เราเข้าบ้านมากินข้าวแต่งตัว แล้ววันนี้เป็นวันแรกในการใช้รถออกทำงานจริงวันแรกเลย เมื่อกี้หนูคุยกับโทเบียสแล้วได้ชื่อแล้วนะ
ใช่เลยชื่ออะไร
คือ
ชื่อน้องสายฟ้า
เออ
เป็นไงเป็นไงโทเบสบอกว่าต้องชื่อให้มันแบบเกี่ยวเนื่องกับรถไฟฟ้านะ เราก็บอกก็น้องสายฟ้าแต่น้องสายฟ้าสีเทานะ
สายฟ้า
สีเทาแต่ชื่อน้องสายฟ้า
สาย
อันนี้ก็สายฟ้าเพราะเทาอ่อนก็ท้องฟ้าสีก็มี
ใช่ เดี๋ยวตอนนี้เราเปิดม่านก่อนมันมืดเนาะนี่เปิดม่านเปิดกระจกเปิดหน้าต่างเลยจ้าจะเปิดมาร้อนเลยเมื่อเช้าบ่นว่าแบบโอ๊ยมืดตึบเมฆตอนนี้คือฟ้าโล่งโปร่งแดดออกฉ่ำเลยจ้า เป็นไงแม่
เออชีวิตนี้มันตลกเนาะใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งจะมีรถเปิดประตูของลูกสาวให้นั่ง
ทำไมอ่ะ เอ้ย งั้นพรุ่งนี้ประเดิมไปวัดเลยไหม
ดี ไปขอพรขอพร
ขับ ออกต่างจังหวัดเลยไปวัดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเลยท้าวเวสพระปู่ท้าวเวสของเรา
ขอเพิ่มขอเพิ่ม อืม อืม
ขี้เห่อไหมได้มาปุ๊บวันนี้ก็ไปพรุ่งนี้ก็ออกทุกวันคนขับเป็นไงออกไหมคะ
อืม
ออกครับ
คนขับก็เห่
เออทั้งแต่โหทั้งบ้าน
อกันทางบ้านจ้า
เออ
ออกกันทุกวันนะช่วงนี้ถ้าเกิดมีคอนเทนต์ออกไปข้างนอกบ่อยก็ไม่ต้องสงสัยเลยเห่อรถจ้า
เออรถ
เออรถจ้า
ไปนู่นไปนี่
นี่แหละค่ะรถคันใหม่ของไอตาน้องสายฟ้าที่จริงๆแล้วน้องเป็นสีเทาแต่ให้ชื่อว่าน้องสายฟ้าเพราะน้องเป็นรถไฟฟ้าค่ะเป็นเจ้าของรถไฟฟ้าคันแรกมือใหม่ใครมีทริคอะไรการดูแลยังไงบอกไอตาด้วยนะและถ้าใครอยากเห็นน้องสายฟ้าอีกให้พาน้องสายฟ้าไปที่ไหนคอมเมนต์บอกได้เลย
If you wanna be loved, just be yourself. สวยยืนยืดอกยืดอก นี่ยืนยืน ยืนอย่างนี้อย่างนี้ นี้
Action
อย่างนี้อย่างนี้